ค้อน
ไอ้นั่นไง
นะคะ
ค้อนนี่คือ
ค่ะ
คอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พรรคคอมมิวนิสต์
ลาวคอมมิวนิสต์เขาเรียกลาวคอมมิวนิสต์เหรอเขาเรียกอะไรนะ
พรรคประชาชนปฏิวัติลาว
อาจารย์ อ๋อประชาชน
ก็จะใช้สัญลักษณ์คอมมิวนิสต์
มาจากชนชั้นกรรมกรชนชั้นชาวนา
มีพรรคคอมมิวนิสต์ใช่ป่ะพรรคคอมมิวนิสต์ยังอยู่หรือไง
มาจากชนชั้นกรรมกรค่ะ
อ๋อ
กรรมกรคือค้อนกับเกี่ยวเกี่ยวก็คือเป็นคนที่ทำนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวที่เกี่ยวข้าวสัญลักษณ์ก็คือ
เกี่ยว เกี่ยว
กรรมกร
เกี่ยวเกี่ยวก็คือเกี่ยวที่เขาใช้ชาวนาเกี่ยวข้าวเพราะว่าพรรคมาจากชนชั้นกรรมกรก็คือชนชั้นของชาว
ชาวนา
คนชาวนาแล้วก็คนทำงาน
ชาวบ้าน ชาวนาชาวบ้าน
รากหญ้าบ้านเราก็ชั้นรากหญ้า
ไม่ใช่รากหญ้า
นี่ไฟใหม่อย่างนี้ขึ้นเนาะ อะไรเขียน
อ่ะแม่นบ่
ไฟใหม่มันขึ้นอยู่นี้
เพราะว่ามีไฟใหม่แต่ว่ามีไฟใหม่เลยเนี่ย
แม่ตอนแรกเด้สิ่งแรก
นี่ก็บ่เหมือนเนาะ
โอ้เจ้าท่านมาสบาย ตอนเที่ยงค่ำตอน ประมาณ6 โมงนี่อยู่หลังๆนี่หลังๆแต่สิเบิดหลายเติบแล้ว
โอ้ ก็ว่าไฟไหม้ไม่ลื่นไม่ผ้าเนาะ
เนาะสบายดีตอนเช้าฟังภาษาลาวหน่อยเนาะ
อ่า
อยู่ลาวได้มือแต่ฟังภาษาลาวต้องได้เนาะสบายดีตอนเช้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แม่น
ได้เนี่ย
เฮ้ย
สิได้นำพาทุกท่านไปที่
เราพูดอะไรมันก็รู้หมดดิ
เมืองปากเซเนาะไปเมืองปากเซก่อนเนาะมื้อนี้เพราะว่าจะมี ท่านด็อกเตอร์เพิ่น มีภารกิจเนาะต้องรอถ่าเพราะว่าขบวนการสิบ่ม่วนถ้าขาดเพิ่นเนาะก็ได้ว่าต้องรอถ่าท่านด็อกเตอร์เสร็จภารกิจก่อนเฮาจะจึงจะได้ไปเขตอำเภอบริเวณหรือว่าเมืองปากซองนั่นเองเนาะเมืองปากซองหรือว่าเป็นเขตที่ราบสูงของลาวใต้เนาะก็คืออำเภอปากซองที่เราจะไปโหนสลิงกันเนาะแต่ว่า
จะ อ่ะ
ก็ต้องรอให้ในระหว่างที่รอเนาะก็จะให้ทุกท่านได้
ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งก่อนเนาะ เขาเอิ้นว่าละลายซับอยู่ที่เมืองปากเซน้อยหนึ่งก่อนนิดหนึ่งก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้ค่อยละลายเยอะ <laughs> ละลายนิดก่อนเนาะ เอาน้ำจิ้มก่อนเนาะเอาน้ำจิ้มก่อนก่อนที่จะให้มันอันนี้เผื่อว่ามีอะไรที่ถูกตาต้องใจดูไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะแล้วก็
แล้วที่ อ่า
และจะพาไปที่ วัด
เมื่อวานไม่มีมั้งไม่มี
พระบาท นะ วัดพระบาทแล้วก็วัดแต่ก่อนอื่นจะไปวัดหลวงก่อน
วัดหลวงวัด
วัดหลวงนี้จะเป็นวัดของ คณะจังหวัดนะคะหรือว่าอพสท่านอพสประธานอพสของจังหวัด
อย่างนั้น
นะคะ อยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นผู้สร้างวิทยาลัยครูสงฆ์จำปาสักที่น้อยทำงานอยู่นะคะเป็นผู้ก่อตั้ง และปัจจุบันท่านเกษียณแต่ว่าก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่นะคะถ้ามีโอกาสวันนี้ถ้าท่านอยู่ก็จะ นำพาทุกท่านไป มีโอกาสกราบนมัสการท่านก่อนนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเนาะ ก็จะก่อนอันนี้ก็จะเป็นเข้ามาตัวเมืองปากเซแล้วนะ เพราะว่าตอนที่อยู่ที่บ้านน้อยนั่นก็คือเป็นบ้านปากบ้านเป็นอำเภอหนึ่งของอำเภอสนะสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นนครนะคะ
ลองไปดีป่ะ
หรือว่าเมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าเมืองปากเซ ถ้าเมืองปากเซก็
เอาปะ
จะเป็นเขตที่นี่เริ่มจาก
เอา
กิโลเมตรที่ 8 เข้าไปเลยนะคะ จะเห็นสังเกตว่าอันนี้จะเป็นทาง คอนกรีตนะคะ
รอก่อน
คอนกรีตอันนี้จะเป็นเขต นคร ปากเซนะคะ เมื่อก่อนจะมีละครที่เขาแสดงคำว่าสบายดีปากเซ
อืม
อันนี้เคยดูไหมคะ
ดูถ้าสบายสบายสบายดีอะไรนะ
สบายดีสบายดีปากเซ
สบายดี
ที่วัดหลวง
มันจะมีละคร มันจะมีละครที่เขามาถ่ายที่มีดาราไทยร่วมแสดงคืออารันดา
สาม สามที่วัด
อ่า
มา
อ๋อชุดนั้นนะ
แสดง
ต้องตามดู
มาอันนี้ที่ปากเซนี่เนี่ย
สบายดีป่ะสิ
เมื่อเช้านี้ว่าจะมาซื้อ
ตรงไหนอะเมื่อเช้ามาซื้อตรงไหน
อันนั้นที่กับพี่น้อยเนาะตรงที่ปตทเลยแล้วแต่เขายังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
ก็เลยขับไปเรื่อยๆ หาร้านที่เปิด สุดท้ายไปถึงที่ตลาดดาวเรือง
โอ้โหไปกันตั้งนานเลย นึกว่ากินซะก่อนแล้ว
ไม่กิน <laughs> ไม่ได้กินพี่น้อยไปเห็นตลาดก็คืออะไรก็อยากได้ไปหมด เห็นผลไม้เยอะ ขายเต็มเลย
นี่คือภูเขาอะไร
อันนี้ฟูจิเขาฟูจิเขาฟูจิเดี๋ยวแบบสักพักหนึ่งจะเห็นนะคะ
ที่เห็นเนี่ยเขาฟูจินะที่เห็นเมื่อสักครู่นะ
เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เขาเรียกว่าเขานมเหมือนกันนะพี่
อืมเขานม
ที่พี่เห็นหัวนมอะ
นั่นนะ
เขาฟูจิได้ภาพสวยอยู่ตรงนี้ถ้าเขาฟูจิ
แล้วไอ้ที่เขาที่เหมือนนมนะเราเรียกเขาอะไร
เขานางนอน
น่ะ
เขานางนอน
โอ้โหนางนอนนมโผล่นะ
ภูมาโลโอ้ภูมาโลนางมาโล
เป๊ะเลยป่ะเป๊ะ
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าฟูจิลาว <laughs> หรือว่าคนลาวจะเรียกว่าเขามะโรง
ฟูจิลาวที่เห็น
คือ มะโรงนี่ก็คือเป็นนางสาวที่งามงามที่สุด
เตียง
หรือว่านางสาวที่งามเมื่อก่อนแน่นี่ เป็นเขามะโรง
เป็นนวนิยาย
ผู้กับ ไอ้วัดเจียง
ที่เห็นยอดเขานี่นะครับ
จะฝั่งนั้นฝั่งนู้นที่จริงมันจะอยู่คนละฝั่งกัน
ถ้าบ้านเราก็เรียก
อันเขามะโรงจะอยู่ฝั่งน้ำโขงฝั่งโน้น
นี่ เอ๊ะ
อันนี้จะเป็นเขาบาเจียง แต่ว่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาบาเจียงที่ฝั่งซ้ายมือนี่อีกฝั่งหนึ่งแต่เราจะไป วันนี้นะคะ เราจะเห็นแต่มองตรงนี้จะเห็นชัดกว่า
สัตว์วันนั้นเราลงถ่ายรูปกันแล้วนะ
<laughs>
นี่เดี๋ยวให้ดูสมาชิกที่เดินทางวันนี้นะครับ เอาทักทายกันหน่อยสบายดี
สบายดี
สบายดีนะ เอานี่ใครอะท่านรอง
ตามแล้ว
ทนาย
ไปใส่อันนี้
นายได้พาราไป2 เม็ดสบายดี
สบายดี
เลย
อ๋อพารา
เลยไง
เมื่อคืนใครกินพาราเมื่อคืนหลับฝันดีไหมคะ
ดีดีโอ้เดินกันอย่างนั้น
ฝันถือหวยไหม
ไม่หลับได้ไง
เจ้าที่ไม่ยอมให้หวยเลย
เดิน เดินทั้งวันใช่ไหมเดินทั้งวันเนาะ
เมื่อคืนถูก6 7
อ่ะ หวยออก
หวยลาว
หวยออก 67เหรอ
หวยออกเต่า
อ๋อ หนูดีนะไม่ได้ซื้อ
เอามีเจ้ามือแล้วที่เนี่ย
8 6 6 7
อ๋อ
เอามาคืนเคยเห็นตอน
อันนี้ ขวามือทุกท่านนะคะ เป็นสนามบินของจังหวัดจำปาสักนะคะ
อ๋อนี่สนามบินนะครับ
เมื่อก่อนจะมีไปที่อุบลแต่ว่าตอนนี้ไม่มีบินตรงไปอุบลแล้วจะบินไปนครหลวงกับไปเสียมเรียบ
นี่ตรงเป๊ะเขา ฟูจิใช่ไหม
เขาฟูจิอันนี้ค่ะถ่ายได้ ฟูจิลาว
ฟูจิลาวเนี่ย
หรือถ้าเรา
ถ้ายอดขาวๆซะหน่อยแล้วเป็นฟูจิเลย <laughs> มีหิมะสักหน่อยนะ
ดูนะ
เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยว